พัฒน์ มิน่าถึงเราถึงได้ หมูน้อยถึงได้โต้วาทีกับยายคำเมื่อวานเนี่ย คงจะพ่อสาครครับ บอกยายคำตั้งแต่แม่เฒ่านั่นแหละ อ๋อ ไม่รู้ยายคำจะได้ขนมหรือเปล่า ไม่รู้ยายคำจะได้ขนมหรือเปล่า โทษฐานยายคำปลดล็อกปฏิพัทธ์ออกมา เขาว่าจะส่งขนมให้ยายคำแล้วทีนี้เห็นปลดล็อกปฏิพัทธ์ออกมา ไม่รู้จะได้ขนมหรือเปล่า เขาว่าจะส่งขนมให้ให้ยายคำ บอกยายคำทางหลังบ้านครับ ผมก็เฝ้าที่นั่นทุกวัน อืม เพิ่งลงบ่ายนี้เอง ผมจอดไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมง แกยังไม่ผ่านอีกเหรอ แกยังไม่ผ่านอีกเหรอยายคำอ่ะ ผมน่าสงสารยายคำ ผมน่าสงสาร ผม ครับพ่อสาคร ขาดอยู่สาม สามร้อยห้าสิบ โอ้ยใกล้แล้ว ผมน่าสงสารยายคำครับพ่อสาคร แต่ก่อนผมก็ช่วยแกอยู่นั่นครับ ผมดูคลิปย้อนให้ตอนกลางคืน